ย้อนไปกว่า 80 ปีที่แล้ว ปลายเดือนเมษายน พุทธศักราช 2472 สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช ได้เสด็จมาประทับที่บ้านหลังนี้ ขณะมาทรงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ รักษาผู้ป่วยสามัญ ณ โรงพยาบาลแมคคอมิก จังหวัดเชียงใหม่
ท่านเสด็จขึ้นไปที่แมคคอมิกก็ไปประทับอยู่ที่บ้านของดร.คอต หลังจากประทับอยู่ที่แมคคอมิกอยู่3 อาทิตย์ได้ทรงงานอย่างเต็มที่ทั้งกลางวันกลางคืนคือเช้าก็ตรวจผู้ป่วยพร้อมกับดร.คอตออกตรวจผู้ป่วยนอกดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วย กลางคืนก็เสด็จมาจนกระทั่ง หลังจากเสวยพระกยาหารค่ำแล้วก็จะขึ้นตรวจผู้ป่วยกลางคืนอีกชาวเชียงใหม่ถึงได้เรียกท่านว่าหมอเจ้าฟ้า
สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช ทรงสืบทอดพระราชอัธยาศัยเมตตากรุณาต่อผู้เจ็บป่วย ดังเช่นที่สมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงถือปฏิบัติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลศิริราชด้วยทรงเห็นว่าราษฎรผู้เจ็บป่วยไม่มีสถานพยาบาล ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีก็ได้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ทั้งทรงรับเป็นสภาชนนีสภากาชาดสยามนับแต่แรกก่อตั้ง ต่อมาสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชจึงทรงสืบสานการช่วยเหลือผู้ป่วยเจ็บทรงปรับปรุงการศึกษาแพทย์และการสาธารณสุข
ท่านได้เป็นประธานกรรมการโรงพยาบาลศิริราชจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดและท่านเป็นผู้วางผังโรงพยาบาลศิริราชใหม่และได้เขียนรายงานอันหนึ่งที่มีความสำคัญมากคือศิริราช Hospital Plan นะครับ ซึ่งวางผังไว้หมดว่าจะต้องวางตึกอย่างไร ตึกจะต้องหัน ด้านยาวไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้เอาด้านสั้นไปทางตะวันออกหรือตะวันตก เพื่อไม่ให้แสงแดดบ่ายเข้าไปในหอผู้ป่วย โรงครัวจะต้องดีพอที่จะรับแขกได้ น้ำประปาท่านก็ขอจากสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า สมเด็จพระพันวษาโปรดเกล้าพระราชทานเงินทำเคเบิลทำท่อประปาลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยามาที่ศิริราชเป็นแห่งแรกของฝั่งธนบุรี ทีนี้พวกทางด้าน วิทยาศาสตร์ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง ก็คือท่านได้พระราชทานทุน 200,000 บาทให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งเป็นทุนชื่อทุนวิทยาศาสตร์แห่งแพทย์ เพื่อส่งอาจารย์หรือผู้ที่กำลังจะเป็นอาจารย์หรือนิสิต ไปเรียนระดับปริญญาขั้นสูงในต่างประเทศเพื่อกลับมาเป็นอาจารย์ แต่เมื่อปรับปรุงการศึกษาแพทย์แล้ว ปรับปรุงการศึกษาวิทยาศาสตร์แล้วได้เป็น จุดเริ่มต้นของการศึกษาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ทั้งหมด
สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช ทรงเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยไม่ได้ทรงมุ่งหวังความก้าวหน้าของพระองค์เอง หากแต่ทรงปรารถนาให้การแพทย์และสาธารณสุขไทยเจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศอย่างแท้จริง และในเวลาต่อมาราชสกุลมหิดล ได้สนองพระราชปณิธานโดยมิขาดสาย สมดังข้อความที่สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชทรงบันทึกไว้ว่า ความสำเร็จที่แท้ไม่ใช่อยู่ที่การเรียนรู้แต่อยู่ที่ความสามารถในการประยุกต์ใช้ความรู้นั้นให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด